สบายดีอีกแล้วพี่น้อง สบายดี อยู่ห่างพี่น้องตอนนี้ อยู่ห่างเนาะบิ๊กซี หาซื้อของป้าเมาพนนะซื้อพัดลมมาใหายในเด้อพนนะ เมื่อน่ะนั่งฮ้อนเนาะ นั่งฮ้อนอาเพื่ออยู่บ่มีพัดลม ซื้อพัดลมให้แน่พนนะ พัดลม พัดลมราคาสิเอาแบบแบบสูงนี่มาให้เพิ่นเนาะ อ่าแปดร้อยเก้าสิบแปด ยี่ห้อฮาตาลิ ตัวนี้สิบแปดนิ้วตัวนี้สิบหกตัวนี้สิบสี่ แต่ตัวนี้นะมันปรับขึ้นสูงบ่ได้ ก็เลยสิเอาตัวนี้ แต่เนี่ย อันนี้จักนิ้วจ้ะ สิบแปดนิ้ว พันห้าสี่สิบแปดบาท อันนี้ได้ใส่ยี่ห้อยังเนาะนี่ ซาบ โอ้ยี่ห้อซาบตัวนี้ อันนี้จะเป็นแอร์เนาะพี่น้องแอร์พัดลม
ครัวสามแม่ครัวอยู่
อยากได้เด้พี่น้อง พัดลมไอ้น้ำไปตั้งผัดอยู่ในห้านขายของนะเนาะ
สำหรับทริป Toyota Hilux
ฮ้อนฮ้อนอยากได้แต่มัน
Present
แพงโพดเนาะบ่เงินบ่ค่อยหลายพี่น้อง
ที่พาคุณไป
สามพันเก้าร้อย
ฟรีคอนเสิร์ต
แปดพันหมื่นสอง
ระยะห่าง at วาลาหัวหินขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมทริปไปเปิด
แต่ต้นนี้ถือสุดเนาะ สองพันสี่สงสัยมันบ่มีไอ้น้ำพี่น้องตอนนี้
กับเรา แล้วกดติดตามกันต่อว่า
มีแต่พัดลม
Treasure Hunter อี พี หน้า ดี วี เอ จะพาคุณไปเปิดประสบการณ์ดีๆแบบนี้ที่ไหน และใครจะเป็นแขกรับเชิญที่จะไปสร้างรอยยิ้มให้กับเราติดตามได้ที่เพจมนุษย์เมือง
อยากได้อยู่มา เบิ่งเอา
สนุนทริปเที่ยวโดย
บุญหูบุญตาเนาะพี่น้องเก็บเงินได้จังหวะกัน
ให้คุณใช้ชีวิตได้
เอาพัดลมมาให้ป้าเมาก่อน แล้วก็ แนวใส่สบู่พะนะแนวใส่สบู่อยู่ห้องน้ำ นี่แหละเนาะ เบิ่งเขาเบิ่งโซนตัวนี้ พัดลมไม้น้ำนะก็เห็น เขาใส่ก็เย็นดีอยู่ได้พี่น้อง เย็นดีไปนั่งเบิ่งเขาเอาน้ำก้อนเอาน้ำเข้าไปก็ มันสิเย็นเนาะ แต่ราคามันก็แพง สั่นสบู่เอาเมื่อให้ป้าเมาเอาแบบได้เนาะ เบิ่งราคามันก่อน ตัวนี้สามร้อยเศร้าหา โอ้ตัวน่ะสี่ร้อยเศร้าหา อืมเอาแบบได้แบบนี้ แบบนี้ขักกว่าจ้ะ อืม เอาแบบนี้ขักกว่าปะจ๊ะ แบบนี้ก็สามร้อยเศร้าหา อืม ดูอยากมืดมืด ในของเต็มโหลดพี่น้อง เมื่อนี้ตั้งตั้งใจมาซื้อนะ
ได้หลาย <laughs>
ที่เดี๋ยวของแซ่บๆไก่อบ นี่ของป้าเมาของป้าเมา ของใส่ของซอยเนาะ ตอนนี้ก็กำลังสิเข่าไหลเงินเนาะ เขาส่องได้เนาะ ส่องนี่บ่ เขาส่องนี่บ่ ส่องนี่แล้วเนาะ โอเค
มันต้องไปบิ๊กซี
เลยบิ๊กซี่เด้พี่นางซุมเฮาซื้อ
เห็นอยู่เขาแกะ
ซื้อของ
อ่าตรงบิ๊กซีตรงที่เขาแกะนะ
ซื้อของแล้วครบแล้วพี่น้องสิได้กลับบ้านแล้วบัดนี้เนาะ
เขาหนาเสียมาขายเนาะเวลาคนเขาสิขึ้นรถแล้วนะ
สิได้กลับบ้านแล
มัน เขาไม่ให้ขึ้น
้ว
ฮะ
เขาไม่ให้เอาขึ้น
บอก
เออเขาเอาไว้ใกล้ข้างใต้หมดอ่ะทุเรียนอ่ะ
ซื้อเมื่อมื้อน่ะแซ่บอยู่เด้
สามโมงครึ่งรถออก
แค่บอก
อ่ะสามโมงครึ่งรถออกยังบัก <laughs> ยังบักเฮิงหนึ่งบาทนี่ จะไปกินอะไรรองท้องไหมคะ
ตายโล
ตอนนี้อยู่บขสพี่น้องบขสมุกดาหาร คนก็นั่งรอคิวรอคิวรถมารับนะพี่น้อง นั่งรอรถมารับ ไปกินอีหยังอยู่บ่ กินหยังอยู่บ่ ฮะหิวอยู่ อยากอยู่ <laughs> อยากหยังบ่นี่ไปกินก๋วยเตี๋ยวบ่ ไป อัน ตอนกินอยู่อันวิกซี่นะเป็นข้าวเช้านะพี่น้องข้าวเช้ากินตอนสิบเอ็ดโมงบัดนี้เขาเพลเขาเพลตอน ตอนสามโมงบัดนี้ บายดีอีกรอบพี่น้อง ชมบรรยากาศในตัวเมืองนะพี่น้อง ตัวเมืองสะหวันนะเขตนะ อันนี้เป็น อันหนทางตัดใหม่นะพี่น้อง ถนน เอ หนึ่งเว้ย
อืมเอหนึ่ง
หนทางหนทาง เอ หนึ่ง เนาะพี่น้อง ทางตัดใหม่ ทะลุออกไปก็สิเป็นตลาด สามัคคีไซพี่น้อง
ภูเขา สวย อ่าไข่ไม่เยอะไปเลย
บ่เห็นหยังเห็นแต่ดอกไฟสิบ่ลายตาบ่เฮ้ย โอ้ย
ไอ้
บ่
ชมยามเวลายามคืนซื่อๆ พอรีวิว
ลาย ลายตาบ่เฮ้ย มันเห็นบ่ไกลนะเห็นแต่ดอกไฟวูดมาวูดมา บ้านนอกเขาเมืองเนาะพี่เนาะ ก็เห็นไฟแสงสีก็สิตื่นเต้นหน่อยๆหนึ่ง อีหล่าตื่นเต้นอยู่ มาเห็นดอกไฟหลายสีตื่นเต้นอยู่
ส่วนโอ้ย บัตรเขามันนี่มันคือเป็นแบบส่วนแปลงค่ะ
แน่เบิดแล้วดอกไฟเลน
โอ้ย
อยู่อัน อยู่กลางอัน เลนหนทางบ่เฮ้ยเขาบอกเฮ้ย
อืมกลางเกาะกลาง
บนนะ ยังอ่ะ
เอาคือหลอดไฟขาดวะ
ยังแหละนะ
หึ
ยังแหละนะ
นี่ร้านอาหารลูกสิ้นดาด
สิ่งเหลือทำไมวะ
ร้านสิ้นดาดหลายเนาะเฮ้ยเนาะ ถ้าเป็นดอกไฟหุ่งๆแล้วก็สิเป็นร้านสิ้นดาดแล้วเนาะปะ อุ้ยผ้าเหลือมบ่
อืม
เขาชี้หูเขาชี้ยกบัก อ่า อ่าสวย
ป้าอิหยังทางหน้าเหลื่อมๆนะ ฮะ
ไฟไฟเลี้ยวนี่ วงเวียนอะไรเด่น
เออวงเวียน
วงเวียน ตุบตุบตุบแล้วสูบแอะแอะอ่ามีทางเกิดไหม อยาก มันมีลำแสงอีกแล้ว มีแล้ว
วงเวียนอาเซียน
ไม่มีแล้วไม่แล้วไม่แล้ว แต่กลับไปบนคลิปมันก็มีแสงแล้ว ตกลงไป ไปอยากไป
โอเคนะพี่น้องเบิ่งเบิ่งซำนี้ไปก่อน
อ่ะสวยสวย สวยไปเลยสวยไขมันผ่านอะไรจะปิด อ่านเบิดก่อน
ให้ผ่านเบิดก่อนจังปิดบ่ โอ้ ดอกไฟอันนี้กินอันน่ะเป็นโซลาร์เซลล์บ่เฮ้ย บ่
ยังว่าคือบ่เห็นแพงวะ
กินแสงอาทิตย์ดิ
บ่แม่นหลอดตัวนี้กินไฟ
ว้าวไปเขาว่าหวังกันมันคือแนบแสง
อันหลอดแสงอาทิตย์เป็น
คอยเด้อนะ
แท้
แอล อี ดี
อีแม่ อีแม่
อ่ะ
บาดเขาป้าเบิ่งคลิปมันคือ
เปิดไฟจ้า
มันคือเป็นแบบนั้น
ยังก็ลูก
บัดอยู่ในคลิปนะมันคือเลือบแสงค่ะแค่เห็นว่ะ
เออก็เรือนแสงค่ะก็แล้ว
ว้าวเลือบแสงค่ะกี่
โอ้ยเรือนแสง
นี่ไงสวยสวย
รู้จักหาเรือนแสงอีก
สวยสวยสวย
ถวายถวายถวาย
สวยสวยสวย